มาครับทุกคน ต้มหน่อไม้ครับต้มหน่อไม้ นี่ผมจะปอกก่อนนะครับเป็นหน่อไม้ไล่หรือหน่อไม้ชนิดที่มันมีขนนะแต่ว่ารสชาติมันจะหวานนะครับ ผมก็จะปอกเอา เปลือกมันออกก่อนนะครับปอกเอาเปลือกออกก่อนดีกว่าแล้วไปต้มนะครับ จะได้แบบว่าไม่มีขนติดเนาะปอกเอาออกให้หมดเลยเปลือกมัน ปอกเปลือกหน่อไม้ หน่อไม้ไล่ขนมีขนแต่ว่ามันหวานนะครับรสชาติมันจะหวานนะครับหน่อไม้ไล่ คนก็ต้มแบบ ชนิดที่ว่า ต้มทั้งเปลือกเลยก็ได้ แต่ถ้าแบบต้มแบบนี้ มันก็จะกินเลย นี่ เห็ดแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้ปอกเบิดเมื่อกี้นี่เอา ตอนแรกว่าจะปอกแค่ เปลือกส่วนข้างล่าง ไปมาปอกแบบปอกเบิดเลยดีกว่า นะครับ ปอกเบิดเลยดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมีขน เดี๋ยวมันจะคัน นี่ ตอนนี้เราก็จะปอกให้หมดปอกให้หมดนะครับ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะทำการเอาไปต้มเนาะ นานบ่ได้ทำกับข้าวนานแล้วโดนแล้ว แทบจะลืมไปแล้ว ตีนมันก็เอาส่วนที่มัน นิ่มๆอ่ะ ตัวใดมันแข็งเขาก็ตัดออก มาครับหลังจากปอกเสร็จแล้วผมก็ ทำการต้มน้ำไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวไว้ก่อนมัน ให้น้ำมันเดือดนะครับแล้วผมก็จะเอาหน่อไม้นี่แหละใส่ลงไปเลย ต้มไปเลย ทำเป็นหน่อไม้ต้มไว้กินจิ้มแจ่ว หน่อไม้ต้มต้มต้ม ปิดฝา แล้วก็เติมแก๊ส เร่งความร้อน เร่งความแรงของแก๊ส มาบาดนี้ก็ ถือว่ารอแค่น้ำเดือดแล้วก็รอแค่มันสุกนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการ ทำหน่อไม้ต้มนี่ก็เป็นหน่อไม้ไร่ นะภาษากลางไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีขนๆแล้วก็จะมีรสชาติที่หวานนะครับ ไม่มีขมนะหน่อไม้ชนิดนี้จะมีแต่หวาน ก็น้ำแดงจึ่งครึ่งแล้วเด้อป้า สุกแล้วนะครับ ทุกๆท่อนหน่อไม้สุกแล้วแหละ นะดูผมเติมน้ำไปอีกจักบาทหนึ่งกิน สีเหลืองเป็นตะกินเลยบาทนี้ นี่คือหน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชิม สักหนึ่งตอน โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อน โอเค หกฮะ ภารกิจ สำเร็จ เยี่ยมครับ หน่อไม้ต้ม